สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็พาเพื่อนๆไปพบกับ หุ้นเกี่ยวกับ ปลากระป๋องกันบ้างนะครับอาหารการกินดูซิว่า หุ้นตัวนี้นะครับมีงบการเงินหรือปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะครับมีความน่าสนใจหรือไม่อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็นะครับเปิดปฏิทินหลักทรัพย์แล้วก็ดูนะครับว่า เขานะครับ ประกาศ นะครับขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เนี่ยวันที่สองพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ เราพูดง่ายๆก็คือถ้าใครซื้อถือลงทุน ที ซี นะครับหุ้นตัวเนี้ยนะครับ ก่อนวันที่สองพฤษภาเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับปันผลเป็นเงินสดที่ สามสิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่ง หุ้นตัวนี้นะครับหรือหุ้น ที ซี เนี่ยนะครับ เขา นะครับราคาปิดตลาดวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับเมษายนเนี่ยที่ ห้าบาทแปดสิบห้า นะครับ คิดเป็นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการจ่ายปันผลนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับคราวนี้เราก็ไปดูในส่วนของข้อมูลบริษัทกันก่อนนะครับว่ามีความเป็นมายังไงนะครับอันนี้ก็พาอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับเป็นการนะครับแตกพาลงมานะครับจากสิบบาทเป็นห้าบาทจากห้าบาทเป็นหนึ่งบาทอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วคราวนี้ก็นโยบายการจ่ายปันผลก็ไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้าของกำไรสุทธินะครับอาจจะจ่าย ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับผลประกอบการแต่ที่เขาทำไว้น้อยๆอย่างนี้ก็เพื่อจะได้จ่ายน้อยลงก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อสังเกตนะครับ ถ้าไม่น้อยกว่าร้อยสี่สิบร้อยละห้าสิบอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับนี้ในส่วนของทุนจดทะเบียนนะครับสามร้อยสามสิบล้านนะครับเออ ทุนจดทะเบียนสามร้อยสามสิบล้านก็ชำระเต็มมูลค่าเรียบร้อยละนะครับสบายหายห่วงไม่ต้องกังวลนะครับบางบริษัทเนี่ยทุนชำระนะครับ กับทุนจดทะเบียนนะครับทุนชำระยังไม่เต็มนะครับพูดง่ายๆคือจ่าย นะครับหรือชำระยังไม่เต็มนะครับอันนี้ก็ระวังเรื่องของการเป็นหนี้บริษัทนะครับ ลักษณะของธุรกิจของ ที ซี นะครับหุ้นตัวนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเคยรับประทานนะครับปลากระป๋อง ที ซี อย่างเงี้ยนะครับเขาผลิตและส่งออกนะครับอาหารทะเลบรรจุกระป๋องและก็ซองนะครับแบ่งเป็นสามกลุ่มหลักๆและกลุ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลาทูน่ากระป๋องอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับพร้อมทานบรรจุกระป๋องนะครับ มีผลิตภัณฑ์หลักก็ปลาซาดินในซอสมะเขือเทศอย่างนี้นะครับ ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศนะครับอันนี้ก็ปลาทูน่านะครับอะไรเงี้ยนะครับกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับบรรจุกระป๋องนะครับเป็นพวกซองพวกอะไรแล้วแต่นะครับ เป็นวัตถุดิบจากปลาซาดีนปลาทูน่าสัตว์ปีกและก็เครื่องในสัตว์นะครับที่เอามาทำอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วคราวนี้ก็ ในส่วนของการเข้ามานะครับในตลาดหลักทรัพย์ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ สิบสอง มกราคมปัจจุบันเนี่ยมัน หกสิบแปด ก็ สามสิบห้า ปีแล้วนะครับ สามสิบห้า ปีก็ถือว่าอยู่มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับอยู่มาอย่างยาวนาน ราคาพาเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับราคาพาเนี่ยเขา มีการแตกพาลงมาหลายรอบนะครับดั้งเดิมจริงๆนะครับก็ เมื่อก่อนพาสิบบาทเนี่ยนะครับแล้วก็มาพาห้าบาทแล้วก็ปัจจุบันใหม่ล่าสุดนี่ก็พาหนึ่งบาทอย่างนี้นะครับขนาดพาห้าบาท ไอ พี โอ อยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะครับถ้าพาหนึ่งบาท เพื่อนๆว่า ประมาณเท่าไหร่นะครับก็เอาสองร้อยยี่สิบเนี่ยหารห้าอย่างนี้นะครับเออ ก็จะอยู่ราวๆสัก อืมอยู่ราวสักอ่าสิบสี่ สิบสี่อ่าสี่สิบสี่บาทนะครับ พา ไอ พี โอ อยู่ที่สี่สิบสี่บาทนะครับปัจจุบันนะครับราคาหุ้นอยู่ที่หกบาทหรือห้าบาทแปดสิบห้านะครับห้าบาทแปดสิบห้าราคาปิดตลาดวันนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะไปดูในส่วนของนะครับ สภาพคล่อง เราตรวจสุขภาพนะครับบริษัท ที ซี กันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับในส่วนของ current ratio นะครับสภาพคล่องนะครับ ก็ลดลงนะครับจากห้านะครับมาเป็นสามแล้วก็มาเป็น สองจุด เจ็ดสอง เราร้องขอนะครับ ซี อาร์ หรือ current ratio อยู่ที่สักสองเท่าขึ้นไปใช่ไหมครับตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับและในส่วนของหนี้สินนะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นต่ำกว่าหนึ่งนะครับอันนี้ต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด ด้วยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับอยู่มาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับเขี้ยวเล็บหรือความฉลาดรอบคอบนะครับในเรื่องของการนะครับ พูดง่ายๆก็คือรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆทั้งภายในและภายนอกบริษัทค่อนข้างจะ มีอยู่แล้วนะครับภูมิคุ้มกันนะครับผ่านวิกฤตมาหลายเที่ยวนะครับอันนี้ในส่วนของสุขภาพหรือสภาพคล่องภายในบริษัทโอเคเลยนะครับในแต่ละปีก็ไม่มีปัญหานะครับคราวนี้ในส่วนของวงจรเงินสดเนี่ยเราก็จะดูตัวเลขไม่กี่ตัวนะครับระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยนะครับก็สี่สิบ หกสิบแปดแล้วก็เก็บหนี้ได้ช้าลงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ก็เกิดปัญหาขึ้นละนะครับเก็บหนี้ได้ช้าลงนะครับแล้วในส่วนของ ชำระเจ้าหนี้การค้านะครับต้องเอาไปชำระก่อนที่จะเก็บหนี้ได้นะครับกว่าจะเก็บหนี้ได้เกือบแปดสิบวันนะครับต้องเอาไปชำระ เจ้าหนี้นี่สี่สิบสี่วันอย่างเงี้ยนะครับพูดง่ายๆคือเงินไหลออกนะครับ เงินไหลออกเนี่ยเร็วกว่าเงินเงินเข้าเงินไหลเข้าสู่บริษัทนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันไม่มีนะครับไม่มีอำนาจต่อรองกับพวกเจ้าหนี้การค้าพวกซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับในส่วนของ วงจร เงินสดเราดูไปแล้วงบกระแสเงินสดนะครับกิจกรรมการดำเนินงานทำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมนะครับสองปีหลังนี่แย่หน่อยนะครับหกหก หกเจ็ดเนี่ยนะครับหกหกติดลบแล้วหกเจ็ดเนี่ยแปดสิบห้าล้านนะครับส่วนปีก่อนหน้านั้นนะครับหกสี่ หกห้าเนี่ยนะครับสองร้อย สามร้อยล้านเลยทีเดียวนะครับอันนี้ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับกิจกรรมการลงทุนก็ลงทุนก็ปกติอยู่นะครับปีล่าสุดก็เยอะขึ้นมานะครับพอสมควรเลยนะครับเกือบร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของปีหกหกนะครับแต่ว่าก็มีกำไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับในส่วนของ นะครับ เอ่อในส่วนของหนี้สินก็เพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ในส่วนของ งบดุลเราดูไปแล้วนะครับในส่วนของงบการเงินห้าปีเป็นยังไงบ้างนะครับของ ที ซี นะครับ ปีนี้เขาประกาศจ่ายผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับณราคาปัจจุบันนะครับหกบาทลงไปก็ประมาณหก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเออ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เราดูจากตรงนี้นะครับเขาจ่ายปันผลค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับเขาร้อยละยี่สิบห้านะครับอันนี้เขาจ่ายสามสิบสตางค์เขาหาได้หนึ่งบาทนะครับแต่เขาจ่ายปันผลเนี่ยแค่สามสิบสตางค์เองนิดเดียวนะครับถือว่าน้อยนะครับ เออไม่ไม่เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบห้าเขาอาจจะจ่ายยี่สิบห้าสตางค์ก็ได้นะครับเขาก็เก็บเงินไว้กับบริษัทอันนี้ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับเราก็จะไปดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์การจ่ายปันผลด้วยนะครับในส่วนของงบการเงินห้าปีเนี่ยเราดูในส่วนของรายได้นะครับ รายได้เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ สี่พัน หกพัน นะครับ สี่ ห้าพัน หกพัน เนี่ยสลับกันไปมานะครับในส่วนของกำไรสุทธินะครับมีมากบ้างน้อยบ้างนะครับมีโผล่โผล่โผล่บ้างนะครับในส่วนของตรงเนี้ยนะครับ เราก็ไปดูในความรู้ความสามารถของผู้บริหารในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหารสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นเป็นยังไงบ้างก็อยู่ในระดับดีกลางดีล่างแล้วก็ดีมากนะครับสลับกันไปนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเพราะว่า เรื่องของปลากระป๋องเนี่ยหรือเรื่องของ ธุรกิจนะครับทำอาหารกระป๋องเนี่ยนะครับไม่ได้มีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะครับแล้วก็เรื่องของสงครามการค้าเรื่องของภาษีด้วยอะไรด้วยเนี่ยอันนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นก็อยู่ระดับดีกลางดีล่างดีมากอะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนมากจะอยู่ระดับดีดีมาตรฐานนะครับไปหาดีล่างนะครับคราวนี้ก็ในส่วนของการจ่ายปันผลนะครับเราดูจากตรงนี้เฉลี่ยแล้วไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับเพื่อนๆลองเอาแปดเนี่ยนะครับมาใส่ตรงนี้สามนะครับก็จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉลี่ยแล้วห้าปีเนี่ยไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงสามสิบปีนะครับอันนี้ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็คือไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับอาจจะผ่านเกณฑ์ในเรื่องของพอร์ตเก็งกำไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ พอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกอันนี้ต้องเก่งจริงๆนะครับต้องจับจังหวะเป็นจริงนะครับในส่วนของมูลค่าหุ้นทางบัญชีต่ำกว่าหนึ่งอยู่นะครับในส่วนของ พี อี นะครับอันนี้น่าเป็นห่วงอยู่นะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับมีผู้ผู้ผู้โผนะครับอันนี้สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไอ้สามสิบสองเท่านะครับไม่ใช่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสองปีล่าสุดนี่ก็ต่ำสิบห้านะครับแต่ถ้าเฉลี่ย นะครับเฉลี่ยสามเอ่อเฉลี่ยสามปีใช่ไหมครับเฉลี่ยสามปีนี่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเอ่อสิบห้าเท่าไปนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวเองนะครับก็หย่อนหย่อนก็ประมาณสิบห้าเท่านะครับอันนี้ก็คือหุ้น ที ซี นะครับในส่วนของการนำเสนอวันนี้ก็เขาประกาศจ่ายปันผลนะครับขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเดี๋ยวเวลาอีกไม่กี่วันนะครับสามประมาณสามวันนะครับสามสิบ หนึ่งแล้วก็สองอย่างนี้นะครับ สองสาม วันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะรับประโยชน์จากการนำเสนอนะครับวิเคราะห์ตัวแรกตัวเลขนะครับที่เราอาจจะนำประกอบการพิจารณาตัดสินใจนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง